พี่น้องคนใดที่ว่ากำลังตามหาเตียงนอนโครงเหล็กพับได้บ่ต้องประกอบนะครับผมมาเอาตัวนี้ไปใส่งานกันนะครับตัวนี้เป็นเตียงนอนขนาด สามจุดห้า ฟุตความกว้าง หนึ่ง เมตร ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับผมซึ่งตัวนี้ขาเตียงจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมี สอง สีเลือกก็จะเป็นสีดำและก็สีขาวนะครับตัวเตียงนะครับเป็นพื้นไม้อัดห่อหุ้มผ้าฝ้ายโพลีเตอร์มาอย่างดีเลยพี่น้องครับเหมาะสำหรับเป็นเตียงเดี่ยวนะครับเป็นเตียงเสริมนะครับว่าเอาไว้ต้อนรับแขกเอาไว้ให้พ่อให้แม่ให้ลูกเฮานอนนะครับหรือว่าจะเอาไปใส่ในห้องพักของเช่าคอนโดนอนสายอยู่เหมาะเลยนะครับผมตัวนี้รับหนักได้เยอะจริงครับมีกันลอยกันลื่นมาให้นะครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับนอนได้สบายและยังเหลือพื้นที่อีกเยอะนะครับผมตัวนี้แนะนำเลยครับหาพี่น้องกำลังตามหาเตียงนอนพับได้บ่ต้องประกอบนะครับเวลาจัดเก็บกับจัดเก็บง่ายๆพี่น้องครับมันเป็นโครงเหล็กและยังมีตัวฐานรับหนักตรงกลางพี่น้องครับกลางออกพับเก็บได้ง่ายแบบนี้เลยครับปั๊บเข้ามาแบบนี้นี่เพียงแค่นี้เราก็สามารถเอาเข้ามุมนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดห้องหรือว่าย้ายห้องย้ายหอนะครับพกที่เคลื่อนย้ายสะดวกเลยครับผมตัวนี้แนะนำสินค้าตรงปกแนะนำเลยนะครับผู้ใดว่าตามหาเตียงนอนพับได้โครงเหล็กบ่ต้องประกอบแนะนำจากร้านนี้เลือกขนาดที่กลางครับ